คลิปนี้เป็นเพียงการบอกเล่าเท่านั้น การใช้งานจริงขึ้นอยู่แต่ละบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีจ้า พบกับผมกร เรืองแสงนะครับ วันนี้นะครับเรามาพูดถึงโปรโซเชียลกันดีกว่านะครับไอโปรโซเชียลเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างนะครับ แล้วทำไมมันถึงต้องมีไอโปรโซเชียลด้วย ทั้งที่ก็สมัครอินเทอร์เน็ตแบบไม่อั้นก็ได้นะถ้าเราสมัครอินเทอร์เน็ตแบบไม่อั้นไม่จำกัดไปใช่ไหมครับ มันก็เล่นโซเชียลอะไรมันก็ครอบคลุมหมดเลยอะแล้วทำไมมันต้องมีไอโปรโซเชียลเนี่ย ทั้งที่ว่ามันก็เล่นได้เฉพาะโซเชียล เล่นอย่างอื่นไม่ได้นะ ไปเล่นอินเทอร์เน็ต ไปเล่น YouTube ก็ไม่ได้ ต้องไปสมัครอินเทอร์เน็ตเสริมเพิ่มเติมอยู่ดี แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรนะ <laughs> วันนี้เราลองมาพูดคุยกันดีกว่านะครับ โปรโซเชียลนะครับที่เขามีตามแพ็กเกจเสริมต่างๆนะครับ หรือว่าที่เขาจะแถมมาจากซิมเติมเงินต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซิมเรียนที่บ้าน ซิมโซเชียล หรือว่าซิมอื่นๆนะครับ บางทีเนี่ยเราเติมเงินสะสมไปนะครับ 100 บาท 150 บาท ตามเงื่อนไขของเขานะครับ เงื่อนไขของซิมนั้นๆนั่นเอง เขาก็จะแถมโปรโซเชียลต่างๆ เหล่านี้มานะครับ ไม่ว่าจะเป็น 14 แอป 16 แอป มี Facebook มี IG WhatsApp Twitter นะครับ แล้วก็จุกอะไรต่างๆ นานานะครับ อันเนี้ยเขาก็จะให้เล่นฟรีโดยที่ไม่เสีย Data นั่นเองนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เขาแถมมาจากการเติมเงินสะสมนะ ซิมบางประเภทนะครับเขาจะแถมมาแบบฟรีๆเลยไม่ต้องเสียเงินนะครับ แค่เติมเงินเข้าซิมก็ได้โซเชียลมาแล้วนั่นเอง กับอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือมาเป็นโปรเสริมเลยแบบนี้เลยนะครับ มาเป็นโปรเสริมเลยแพ็คเสริมเน็ตโซเชียลไม่อั้นนะครับ ไม่มีสะดุด 99 บาทใช้ได้ 30 วันแบบนี้เลยนะครับ ก็จะมาเป็นแพ็กเกจแบบนี้เลยนะอ้าวแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรล่ะคำตอบนะครับ เขาออกแบบมาเพื่อคนที่ชอบเล่นอินเทอร์เน็ตแบบปริมาณการใช้งาน หรือว่าอินเทอร์เน็ตแบบเต็ม speed นั่นเองนะครับเคยสังเกตไหมอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันจะมีหลายแบบมากนะครับ แบบที่ 1 ก็คือแบบ Mbps นะก็คืออินเทอร์เน็ตแบบไม่อั้นไม่จำกัดนั่นแหละนะแต่จำกัดความเร็วเอาไว้จำกัดความเร็วเอาไว้ที่1เมก2เมก4เมก10เมก30เมกอะไรอย่างนี้นะครับกับอีกแบบหนึ่งก็คืออินเทอร์เน็ตแบบเต็ม speed หรืออินเทอร์เน็ตแบบปริมาณการใช้งานนะครับใช้จำนวนที่เขาระบุเอาไว้นะครับ1กิก2กิก3กิก4กิก5กิก10กิก15กิกอะไรประมาณนี้นะครับก็คืออินเทอร์เน็ตปริมาณการใช้งานอินเทอร์เน็ตปริมาณการใช้งานตัวนี้แหละครับที่ถ้าเกิดว่าเราใช้เราเอามาดู Facebook นะครับเอามาดู Facebook นะดูวิดีโออะไรเงี้ยเปิดแป๊บเดียวก็หมดนะครับอย่างเช่นเรามี1กิกใช่ไหมดูวิดีโอทาง Facebook แป๊บเดียวนะครับไม่ถึง 10-20 คลิปก็หมดแล้วนะครับ ไอ้ตัวนี้แหละครับไอ้โซเชียลตัวนี้แหละมันก็เลยมีประโยชน์สำหรับคนที่ชอบเล่นอินเทอร์เน็ตแบบเต็ม speed นะอินเทอร์เน็ตแบบปริมาณการใช้งานนะครับเพราะมันจะช่วยประหยัด Data ประหยัดอินเทอร์เน็ต ปริมาณที่เรามีนั่นเองนะครับสมมุติว่าเรามีอินเทอร์เน็ตอยู่1กิกแต่เรามีโปร โซเชียลไม่อั้นอยู่นะครับการที่เราเล่น Facebook นะครับดูวิดีโอดู สื่ออะไรต่างๆเนี่ย มันก็จะไม่หักเน็ต1กิกที่เรามีนั่นเองทำให้ไอ้1กิกเนี่ย มันยังอยู่นะครับมันไม่ไปไหนอันนี้แหละคือข้อดีของ แพ็กเกจโซเชียลนะครับหรือโซเชียลที่เขาแถมมาให้เนี่ยอันนี้จะดีมากๆสำหรับคนที่ชอบเล่นอินเทอร์เน็ตแบบปริมาณการใช้งาน คงไม่งงกันนะ คงไม่งงกันนะสำหรับคนที่โอ๊ย ไร้สาระ ก็สมัครเน็ตไม่อั้นไปเลยทีเดียวมันก็จบแล้ว <laughs> มันก็เล่นได้ทุกอย่างครอบจักรวาลแล้วอันนี้ต้องบอกแบบนี้นะครับอินเทอร์เน็ตแบบไม่อั้นเนี่ยเขาจะจำกัดความเร็วเอาไว้นะครับ จำกัดความเร็วเอาไว้4เมก10เมก20เมก30เมกนึกภาพออกไหมครับแต่ว่าคนที่เล่นอินเทอร์เน็ตแบบเต็ม speed เนี่ย มันจะเป็นอินเทอร์เน็ตแบบแรงๆครับก็คือเต็ม speed ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าอินเทอร์เน็ตแบบเต็ม speed ก็คือเล่นได้ความเร็วสูงนั่นเองนะครับ42เมกะบิตหรือ300เมกะบิตตามที่ซิมการ์ดนั้นๆจับสัญญาณได้เราใช้ซิมการ์ดประเภทใดนะครับมันก็จะจับสัญญาณเต็ม speed ตามซิมการ์ดนั้นๆนั่นเองนะครับเขาเลยชอบเล่นอินเทอร์เน็ตแบบปริมาณนั่นเองโอ้โหเน็ตแบบไม่อั้นมันเชื่องช้า4เมก3เมกโอ้ย4เมก4เมก8เมกโอ้มัน speed มันไปแค่นั้นนะแต่กูชอบเล่นอินเทอร์เน็ตแบบเต็ม speed นี่1กิก2กิก3กิกนี่มันเต็ม speed เว้ยมันแรงกว่านั่นเองแต่ข้อเสียก็คือมันหมดเร็วนั่นเองเขาจึงมีโซเชียลไม่อั้นเพื่อเสริมมานะครับไม่ให้ แพ็กเกจแบบปริมาณเต็ม speed แบบนี้มันหมดเร็วนั่นเองนะครับนี่คือประโยชน์ของแพ็กเกจโซเชียลนั่นเองถ้าใครชอบเล่นอินเทอร์เน็ตแบบโซเชียลนะครับ ก็ลองมองหาซิมที่เขาแถม พวกโซเชียลมานะครับไม่ว่าจะเป็นซิมเรียนที่บ้านซิมโซเชียลเนี่ยครับมันก็จะมีประโยชน์นั่นเองเวลาเราเล่นโซเชียลต่างๆมันก็จะไม่กินอินเทอร์เน็ตที่เรามีนั่นเองนะครับพูดง่ายๆเลย สำหรับคนที่ชอบใช้อินเทอร์เน็ตแบบปริมาณการใช้งานนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ความแตกต่างนะครับว่าทำไมมันต้องมี แพ็กเกจโซเชียลแบบไม่อั้นโซเชียลต่างๆมานะก็เพราะด้วยเหตุผลนี้นั่นเองนะครับมันออกแบบมาเพื่อคนที่ชอบเล่นอินเทอร์เน็ตแบบปริมาณการใช้งาน